สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็นะครับเช่นเคย นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรับชมการรีวิวสินค้า นะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับผ่านทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับสวัสดีเช้าวันหยุดวันเสาร์ด้วย นะครับวันนี้เรามีสินค้านะครับมาฝากให้กับสมาชิกเรา นะครับเผื่อท่านใดที่ ยังมองหานะครับมิกเซอร์นะครับตัวจิ๋วนะครับคุณภาพดีนะครับเอฟเฟกต์แท้ นะครับตัวนี้นะครับผมเป็น ทาดาแฟนซีสี่นะครับซึ่งตัวนี้มี ยู เอส บี นะครับ มี ยู เอส บี น่าจะมี ตัวนี้น่าจะมีบลูทูธด้วยหรือเปล่านะครับมีบลูทูธด้วยนะครับตัวนี้ครับแล้วก็มี ในส่วนของช่องเปิดเพลงนะครับผมเป็น สายดำแดงนะครับแบบนี้นะครับ แอล อาร์ แบบ jack phone นะครับแล้วก็ มีช่องไมค์นะครับทั้งหมดสองช่องด้วยกัน นะครับก็สภาพสวยนะครับตัวนี้ครับเอฟเฟกต์แท้นะครับผมเก้าสิบเก้า เป็นเอฟเฟกต์เก้าสิบเก้าตัว นะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามใจชอบได้เลยนะครับหมุนนะครับใช้งานตามใจชอบได้เลยนะครับทดสอบแล้ว นะครับเสียงดีมากนะครับเอฟเฟกต์นี้ถือว่าโอเคเลย นะครับก็สวยนะครับเป็นมิกมือสองที่ถือว่าสภาพสวยเลย นะครับใครที่นะครับสนใจนะครับในส่วนของมิกเล็กนะครับฟังก์ชันครบๆนะครับมาพร้อมเอฟเฟกต์แท้ นะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เด้อนะครับเป็นโปรวันหยุดนะครับตัวนี้ครับผมจัดให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมจัดส่งเลยนะครับสินค้านี่คุณภาพเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็การใช้งาน นะครับก็ถือว่าเป็นมิกอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับฟังในบ้านก็ดีร้องคาราโอเกะนะครับกับครอบครัวก็ถือว่า ผ่านเลยนะครับหรือว่าจะเป็นออกงานเล็กๆนะครับก็ได้ นะครับทาดาแฟนซีสี่ นะครับ ยู เอส บี Bluetooth ครับมาครบเลยนะครับฟังก์ชัน นะครับอ่ะนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็อัปเดตสินค้ากันในสองช่องทางนะครับแล้วก็ยังคงรับซื้อ นะครับเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงต่างๆ นะครับใครมีความประสงค์ที่จะเลิกกิจการนะครับยกชุดแยกชิ้น นะครับก็สามารถแอดไลน์ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันหยุดวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับมีในส่วนของ สินค้าตัวอื่นนะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวจะลงให้ชมกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ